โอ้เยอะมาก มีปลาไอ้นี่ด้วยปลาเอะปลาเข็มนะครับปลาเข็มไอ้พวกนี้คือซิวข้าวสารทั้งนั้นเลยเหรอ
ครับผมเป็นซิวข้าวฉอนชวาครับ
อ๋อ ซิวข้าวสารอะไรนะ
ชวาครับผม
ชวาไม่ไม่ใช่ชายคุยเหรออันเดียวกันไหม
อ่าอ่าใช่คุยครับพูดผิดขอโทษครับ
โอเค ซิวข้าวสารชายคุยอุ้ยแต่ตามันเรืองแสงเนาะคล้ายๆแลมอายเลยอะ
ใช่ครับมันสะท้อนแสง
ตัวนี้นะครับให้สังเกตที่ครีบด้านล่างนะครับเฮ้วัยรุ่นอยู่นิ่งๆหน่อย <laughs> พอจะถ่าย นะครับสังเกตครีบด้านล่างแล้วกันนะครับมันจะแบ่งเป็นสองมันจะครุยนะครับมันจะแบ่งเป็นสองแง่งนะครับสองแง่งนะครีบด้านล่างนะครับเขาเลยเป็นที่มาของอ่าซิวข้าวสารชายครุยเห็นไหมฮะแง่งด้านล่างนะครับนี่มันจะเป็นครุยแบ่งเป็นมันจะไม่เรียบตรงนะครับมันจะเป็นแง่งๆอยู่นะครับ ชาวร็อคบอกไม้ อ่าสวัสดีนะครับผมก็คลิปนี้นะครับเปิดหัวคลิปอย่างนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นหนังสืออ่า ปลานะครับหนังสือปลาของดรนนท์นะครับหนังสือปลาน้ำจืดไทยนะครับนี่ของดรนนท์นะครับขออนุญาตใช้ภาพประกอบนะครับก็คือเดี๋ยววันนี้เราจะไปล่าปลาซิวกันนะครับผมก็จะเป็นซิวตัวนี้นะครับเป็นซิวข้าวสารชายครุย นะครับซิวข้าวสารชายครุยมันจะอยู่แถวบ้านผมนะครับมีแหล่งช้อนนะครับนี่ครับชายชายมันจะครุยครุยอย่างนี้นะครับที่มาของชื่อนะครับลักษณะก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆแลมอายนะครับมันจะตัวใสๆและตาออกฟ้าๆนะครับตัวเล็กๆนะครับนี่ถิ่นกำเนิดก็อยู่ตรงนี้นะครับในโซนนี่นี่ผมอยู่ฉะเชิงเทรานะครับแปดริ้วฉะเชิงเทราก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับก็นี่ในในแม่น้ำตรงนี้เลยนะครับก็เป็นถิ่นที่อยู่อาศัยเขาที่หาหาช้อนได้นะครับนี่ประมาณนี้โอเค อันนี้ก็ อ่ะเดี๋ยวเราไปเลยตรงนี้เราจะไม่ลงเยอะแล้วกันนะครับนะครับผมก็วันนี้ได้ ไกด์นำเที่ยวนะครับน้องออมนะครับน้องออมจากเพจจากกลุ่มตู้ลำธารนะครับน้องเขาก็จะมีความรู้เรื่องปลานะครับเกี่ยวกับพวกปลาลำธารปลา ครับนะครับอะไรนะที่ออมกำลังทำล่าสุด
อ่าทำ
ป่าพุเหรอหรืออะไรนะ
ตู้ป่าพุอยู่ครับ
ตู้ป่าพุนะครับผมก็จะ
เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีคลิป YouTube อยู่ครับ
อ๋อ
กะว่าจะลง
อ๋อออมก็ทำช่อง YouTube ด้วยใช่ไหม
ครับผมกะว่าจะลงคลิปแรกเป็นคลิปตู้ป่าพุเนี่ยแหละครับ
อืมโอเคนะครับเดี๋ยวรอติดตามนะครับมีมีชื่อช่องไหม
อ่าใช้ช่อง Tasto Y Lab เหมือนชื่อเพจเลยครับ T A S T O แล้วก็ Y Lab ครับผม
ไวแลบโอเคนะครับน้องออมก็บ้านอยู่ใกล้ๆกันนะครับเดี๋ยวผมขอนั่งรถอุ้ยหัวโขก
<laughs> หัวก็ได้
<laughs> ขอนั่งรถไปกับน้องเลยนะครับเดี๋ยวเราไปกันงี้เลย
ครับผม แวะแพ้กุ้งก่อนนะครับ
โอเคได้ได้
ครับผม
นะครับอันนี้ก็น้องเขาเป็นคนไปเจอแหล่งช้อนมานะครับผม <laughs> ผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องปลานะครับก็เดี๋ยวให้น้องเขาพาไปนะครับนี่อยู่แถวๆบ้านนี้แหละนะครับออกมาไม่ไกล นะครับอันนี้ก็ฝั่งซ้ายนะครับอันนี้จะเป็นแพกุ้งนะครับแพกุ้ง นะครับที่เขา กุ้งแม่น้ำกุ้งขาวเอ้ยไม่ใช่กุ้งก้ามกรามกุ้งขาวอะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะมาลงที่แพ นะครับแล้วก็คัดไปส่งนะครับแถวนี้เขาจะเลี้ยงกุ้งกันนะครับส่วนมากนี่อันนี้ก็บ่อกุ้ง
อ่านี่ก่อนเลยครับ แต่สาหร่ายขึ้นเยอะ
อ๋อตรงเนี้ยเหรออันนี้อันนี้เป็นจุดหนึ่ง
ช่วงนี้สาหร่ายขึ้นเยอะ
จุดหนึ่งที่มีใช่ไหม
ใช่ครับผม
ซิวข้าวสารนะครับแต่จุดนี้จะพามาดูเฉยๆนะครับเพราะว่า อ่ามันค่อนข้างที่จะน้ำค่อนข้างเน่านะครับแล้วก็สาหร่ายมันขึ้นนะครับสาหร่าย เหมือนตะไคร่หรือเปล่าอ๋อ
น่าจะใช่ครับ
ดูเออดูคล้ายเป็นตะไคร่นะไม่ใช่สาหร่ายมันก็อาจจะสกปรกนิดนึงนะครับมันอยู่ข้างๆแพ
มีประชากรอยู่ตรงนู้นอยู่ครับ หลบอยู่ใต้ร่มไม้
เหรออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ออมพาไปดูนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่เขาปล่อยปลาจากที่เขาคัดทิ้งมาครับ
อ๋อ
ปลาเลยเยอะหน่อย
ปลาหมายถึง
พวกปลาช่อนพวกปลานิลนะครับ
เอาเหรอเขาคัดปลาช่อนปลานิลทิ้งด้วยเหรอ
ครับผม พวกตัวเล็กตัวเล็กเขาไม่ใช้อะครับ
ที่มันไม่ได้ไม่ได้ไซส์เหรอ อ๋อก็เลยมาหมกกันอยู่ในนี้
ใช่ครับส่วนมากก็จะมีปลาตายอะไรลอยอย่างนี้
นะครับอันนี้ก็ ยังไงก็อย่าดราม่าแล้วกันนะครับมันเป็นวิถีชีวิตนะครับอ๋อนี่นี่นี่หุ้ยบานเลย
เรียบ นี่ต้องต่อสวิงมาเพราะว่ายาวไม่พอ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว ขอลงไปพาชม โอ้เยอะมาก มีปลาไอ้นี่ด้วยปลาเอะปลาเข็มนะครับปลาเข็มไอ้พวกนี้คือซิวข้าวสารทั้งนั้นเลยเหรอ
ครับผมเป็นซิวข้าวฉานชวาครับ
อ๋อ ซิวข้าวสารอะไรนะ
ชวาครับผม
ชวาไม่ไม่ใช่ชายคุยเหรออันเดียวกันไหม
อ่าอ่าใช่คุยครับ พูดผิดขอโทษครับ
โอเค ซิวข้าวสารชายคุยอุ้ยแต่ตามันเรืองแสงเนาะคล้ายๆแลมอายเลยอ่ะ
จริงๆต้อง ใช่ครับมันสะท้อนแสงมา
อืมแล้วตัวไม่ใหญ่นะครับเอ้ยมี
มีปูมีปูนา
มีปูด้วยนะครับปูนา
ยิงต้องต่อสวิงมานะครับเนี่ยช้อนไม่ไม่ได้
นะครับ อ๋อแต่จุดนี้มันจะค่อนข้าง
เดี๋ยวผมลองลงนี่ก่อนนะเดี๋ยว
น้ำมัน ออมจะลงเลยเหรอ
ได้ครับตรงนี้ไม่เน่าครับตรง
เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปแหล่งแหล่งตรงที่สะอาดดีกว่าอันนี้พามาชมไม่เฉยนะครับเป็นออเดิร์ฟ
อ่าโอเคครับ
นะครับตรงนี้ก็จะมีตะไคร่ตะไคร่สองหน้าตรงนี้ตะไคร่สองหน้านะ
อันนี้ครับ
แล้วก็ ลูกมันก็มีลูกเล็กๆเต็มเลยอ่ะ
อ่าใช่ครับ
เออเนี่ยลูกลูกมัน
ตัวลูกอยู่ขอบขอบ
เต็มเลย
ตรงนี้เป็นพวกตัวใหญ่ๆ
นะครับ อืมเยอะมากนะครับโอ้โหได้แหล่งช้อนปลาซิวใช้แล้ว นะครับโอ้โหโอเคป่ะเราไปแหล่งตรงจุดที่น้ำสะอาดกันดีกว่านะครับผม
โอเคครับ
ไปต่อไปต่อ อันนี้ก็เป็นบ่อกุ้งนะครับในบ่อกุ้งมีไหมออมเคยเล็งไหม
อ๋อมีครับแต่ว่าน้อยครับผมส่วนมากเป็นพวกกุ้งกิน
แต่มีน้อยนะครับ อืมส่วนมากกุ้งกุ้งมันจับกินได้ด้วยเหรอ
ตอนกลางคืนนะครับปลาเวลานอน
อ๋อปลามันนอนก้นพื้นนะครับเวลากลางคืนปลานอนก้นพื้นกุ้งในบ่อมันก็จับกินนะครับ พวกกุ้งที่เขาเลี้ยงเนี่ยนะครับโอเคก็เลยอาจจะมีไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อ
จับ
โอเคเดี๋ยวมาแวบดู
โอ้ต้นไม้
เดี๋ยวให้น้องออมนำไปเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นบึงบัวนะครับเป็นอีกจุดหนึ่ง เพื่อจะสร้างมาเดียว <laughs> ท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ
โอ้เหมือน
อดีตอดีตผู้ใหญ่บ้าน
เยอะนะ โอ้ทำนี่จะมีซิลข้าวสารอยู่
อ๋ออันนี้ก็มี
ตัวธรรมดา
อ๋อนี่ไม่ใช่ชายครุยเป็นตัวธรรมดามัน
อ่ะไม่เป็นชายคุยครับแต่ว่าไม่ใช่ตัวแคะ
อ๋อชายครุยเหมือนกัน อืมตัวธรรมดาอันนี้อาจจะช้อนยากหน่อยอันนี้ก็พามาดูนะครับมาดูจุดหนึ่ง
เขาไปทำแหล่งใหม่
นะครับอันนี้เป็น
เหมือนเขาจะขุดขอบก็เลยไม่ค่อยมีปลา
อืม บึงบัวนะครับของร้านอาหารแต่ว่าเขาจะรีโนเวทใหม่เนาะร้านบลูมนะครับ
เต็ม
อ๋อนี่มีมีเห็นอยู่ ในกล้องอาจจะไม่ไม่ชัดเท่าไหร่นะครับพอดีมันมันลงไป
ต้องถอด
<laughs> เดี๋ยวผม
เดี๋ยวไหล
พวดเดี๋ยวไหลนะครับไม่ลงแล้วกันอันนี้พามาชมเฉยๆอีกจุดหนึ่ง โอเคงั้นก็ไปเดี๋ยวเราไปจุดที่เราจะช้อนกัน
ไป
นะครับโอเค
ข้างใน
ตรงจุดเนี้ยเหรอ
ครับผมเป็น
อ๋อ
ข้างๆเป็น
อ๋อเป็นคลองเล็กๆอย่างนี้
ใช่ครับ
โอเคไปนี่นะครับ จุดช้อนเลยเดี๋ยวพี่อาจจะรบกวน ให้น้องช้อนให้นะครับ
ผมลงเองครับ
โอเคเพราะว่าเดี๋ยวผมถือกล้องด้วยนะครับอ๋อมันต้องลงไปในน้ำเลยเหรอ
ครับผมต้องลงไปต้อนจากฝั่งนู้นมาครับ
โอ้ อ๋อเนี่ยนะครับจุดก็ไม่เป็นคลองไม่ได้ใหญ่มากนะครับเป็นจุดเล็กๆนะเดี๋ยวผมขอดูพาลงไปดูใกล้ๆโอ้ยหินลง
ลองลอง ก็ลงลงถ่ายก่อนก็ได้
อืมแต่อันนี้น้ำใสเลยอะ เดี๋ยวนะแสงสะท้อนผมมองในกล้องไม่เห็น นะครับอ้าวหายหมดเลย
ลงข้างล่างไปมันจะ
<laughs> อ๋อมันอยู่นู่นนู่นนู่น
มันจะว่ายหนีเข้าไปข้างหลังครับผมต้องลงไปต้อนข้างหลังมา
อ๋อก็คือไปต้อนจากนู่นแล้วก็มาช้อนเอาตรงนี้
ใช่ครับ จะเลนครึ่งขาครับ
เนาะโอเคนะครับ นะครับอาจจะ
แต่ผมถอดรองเท้าลงเลยครับ
รบกวนน้องนิดนึงนะครับ
อ่ะเดี๋ยวตักน้ำ
ส่วนผมจะรออยู่บนฝั่งนะครับ โอเค เนี่ยนะครับเดี๋ยวน้องเขาต้องไปต้อนจากข้างในนู้นมานะครับ ครับเตรียมพร้อม อ๋อ ข้างบนนู้นมันก็จะน้ำตื้นๆหน่อยนะครับ
ใช่ครับแต่โคนเลน
อ๋อแต่มันมันเป็นเลนอ่ะ
ใช่ครับ
อืมมันขามันจะบรุบลงไปนะครับ เป็นขี้เลนนะครับเป็นขี้เลนตรงนี้ แล้วก็มีต้น ต้นอะไรไม่รู้
ตรงนี้ต้นจากแล้ว
ต้นต้นอะไรนะออม
ต้นจากครับที่เป็นเยอะๆตรงนี้
ต้นจากเหรอ
ครับผม
อ๋อต้นจากที่ป่าจากนะใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อตรงนี้นะครับ
ที่เขาทำหนุนจากนะครับ
อ๋อที่ทำหนมจากโอเค
ข้างในจะเยอะมาก
อ๋อใช้ใบเนี่ยใช้ใบต้นจากแบบนี้ทำหนมจาก ครับอืมอุ้ย <laughs> น้องจมลงไปครึ่งเข่าแล้ว
ใช่ครับข้างในเลนจะเละหน่อย
<laughs> ครับ เราจะใช้แรงงานน้องเขานิดนึง <laughs> โหไปไล่ลึกขนาดในนู้นเลยเหรอ อืม อ๋อไล่มางี้นะครับต้อนมางี้ ต้อนมาต้อนมา โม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  ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่หมู ไล่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ คือแสงมันสะท้อนกล้องผมนะครับผมไม่ชัวร์ว่าในกล้องมันจะเห็นชัดระดับไหน นะครับเดี๋ยวนะ จะพยายามถ่ายให้ชัดที่สุดนะครับมือหนึ่งถือไม้ด้วยเรื่องของเรื่อง มาแล้วนะครับมาแล้ว ปึ๊บ
ปลาหนีไว
อุ้ยได้ได้
นี่ครับ
ติดมาไอ้เขียวๆนี่ไม่ใช่มอสนะครับตะไคร่นะ
มีติดมาน้อยเพราะว่าตัวเล็กเยอะหน่อย
อืม
ลายนี้
โอ้นี่นี่ นะครับอุ้ยไซส์เล็กกำลังดีเลยมันมันมันจะตัวใหญ่กว่านี้ไหมออมโดยปกติ
นิดนึงครับประมาณสามเซนครับผม
สามเซนโตเต็มวัยใช่ไหมสามเซน
ครับผม
ได้ปลาอันนี้ด้วยปลาไอ้ผิวปลาเข็มปลาเข็ม
ปลาเข็ม ผมไปไล่ให้อีกรอบมันต้องช้อนจากข้างในแหละ
อืม โอเค ใส่มันเลยก็ได้เดี๋ยวเราค่อยไปไปคัดกรอง
ไปแยกตรงนู้น
ใช่ มีตะไคร่เส้นผมด้วย ใช่ไหมเออน่าจะใช่ครับมีตะไคร่เส้นผม นะครับก่อนลงตู้ก็เดี๋ยวต้องคัดกรองตะไคร่ออกอีกที
เอาตะไคร้แล้วก็หอย
นะครับ หอย
หอย
<laughs> เป็นหอยอะไรออมส่วนมากอย่าบอกหอยเจดีนะ
หอยมาเลเซียนนะครับ
หอยอะไรนะ
มาเลเซียนทำเป็ดสเนลครับไอตัวหอยเจดีแหละครับ
อ๋อหอยเจดีโอ้โหตัวที่ผมขยาดมาก
ให้กวานอีกที พอได้ครับ
แต่ปลาเข็มเยอะ อืมนี่
เมื่อกี้เหมือนจะได้ปลากิมควายมาด้วย
ปลากิมควายเอาไปด้วยเอาไปด้วย
นี่ครับ ตัวนี้กินปลาเล็กนะครับ
เอาเหรอแต่พี่ไม่เอาไปเลี้ยงในตู้หรอกเอาเอาไป
ใช่ เคยกัด กัดหัวเสือสุมาตาตัวลูกอะครับขาดเลยใช่
ฮะเสือสุวัสดิ์จ้ะอ๋อตัวลูกแล้วปลากิมเนี่ยนะ
ครับผม
แต่มันไม่กัดกันเนาะ
กิน ไม่ไม่กัดกันครับถ้าตู้มีความกว้างพอนะครับเพราะปกติอยู่กันเป็นฝูงครับ
อืม เดี๋ยวพี่จะไปปล่อยปล่อยบ่อหลังบ้าน
ปลาเข็มออกก่อนเยอะเกิน
เผื่อมัน อะไร เอาไปด้วยก็ได้เดี๋ยวพี่ไปปล่อยบ่อหลังบ้าน
อ่ะโอเคครับ
โอเค
ปลากิมแล้วก็พวกจะมีพวกปลาบูจุนแล้วก็ลูกปลาบูกล้วยครับ
ฮะ อ๋อได้บูจุนด้วยบูกล้วย
นี่ครับอันนี้อันนี้อันนี้เป็นบูจุน
นี่นี่นี่
ตัวตัวดำๆนะเดี๋ยวเอามือช้อนให้ดู
อืมหรือที่เราเรียกแปดริ้วเรียกกันว่าปลากล้วยนะครับแถวบ้านผมเรียกปลากล้วย
ปลากล้วย นี่ครับตัวนี้
นี่เอ้ยแต่พี่ไม่เคยเห็นไซส์นี้ฮะเจอแต่ไซส์ใหญ่
นี่อันนี้ตัวเล็กๆเป็นไซส์กลางๆครับ
อ๋อ อืม
มิโลโกเบียสชูลี
อันนี้คือชื่อวิทยาศาสตร์เขาใช่ไหม
ใช่ครับผม แต่อีกตัวนึงไม่รู้ชื่อแต่เป็นตัวลูกอ่านะฮะสักครู่นะครับ ช่วงนี้ฤดูวางไข่ นี่ครับ
อ๋อนี่ลูกบูจุนเหรอ
อันอันนี้ลูกบูกล้วยครับเป็นบูกล้วยกระดองส้มข้างหลังจะมีแถบดำๆครับ
อ๋อบูกล้วย อืมเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะต้องพาไปดูในตู้อีกที
ไซส์ ได้
โอเคมันจะได้เห็นมุมด้านข้างนะครับ อืม
โอเคครับเดี๋ยวเอาใส่
โอเค
เดี๋ยวผมลองช้อนอีกรอบแถวๆนี้ครับ
โอเค
นี่
อืมได้อยู่
อาบูบู บูจุน
ได้แต่บูจุนไม่เป็นไร เอาเอาไปเลี้ยงไหมบูจุนหรือมีเยอะ
อ่าได้ครับผมมีคนเขา
เหรอ อ๋อมีใครอยากได้อยู่เออให้ไปแบ่งกัน
ขอไว้อยู่ อ่าไปไหนกันเลย
แต่เหมือนไอ้จุดจุดข้างแพจะเยอะกว่าไหม
ใช่ครับเดี๋ยวไปช้อนลงอีกรอบเลย
เออเดี๋ยวไปเอาข้างแพสักหน่อยดีกว่า
ไหนๆก็ลงแล้ว
<laughs> เอาแล้วเอาล้างขาไปแล้วเนาะ
พอได้อยู่ครับ
อืม อ๋อนี่ได้ไซส์ใหญ่ด้วย
เดี๋ยวตรงนี้แค่นี้ก่อนก็ได้ครับ
โอเค
ปลาเข้าอยู่ข้างในกันหมด เราตามมันไม่ทัน มันจะหนีเข้าไปข้างในกัน
<laughs> มันเร็วอะนะเพราะว่าปลาซิวมันมันไว
ไอ้พวกนี้ อยู่ชั้นล่างของระบบนิเวศนะครับมันเลยขี้ตื่น
ปลาซิวอะเหรอ
ใช่ครับผม
ก็คือเอาง่ายว่าเกิดเกิด
เป็นเหมือนแพลงก์ตอนนะครับ
<laughs> เกิดมาเพื่อเป็นเหยื่อ
ใช่ครับผม ก็เลยต้องมีชีวิตสั้นแล้วก็ แบบจำนวนประชากรที่เยอะครับ
อืม
อืม ใช่ครับ แต่ตอนช่วงเช้าน้ำขึ้นถึงตรงนี้เลยครับถึงมีตะไคร่
อ๋อช่วงเช้าน้ำน้ำขึ้นถึงนี่เลย
ใช่ครับแต่ช่วงเช้าน้ำจะไม่ใส
อ๋อเออจุดที่มันมีตะไคร่เนี่ยนะครับน้ำมันขึ้นมา
พอเข้ามามันก็ตีตะกอนเข้ามาครับ
อืม
พอออกไปมันก็ดูดตะกอนกลับออกไปก็เลยจะใส
อืม แล้วจุดไหนนะที่ออมบอกว่ามันมีเจอบาบิวติด้วยอะบูไข่เล็ก
อ่าต้องเป็นในคลองประจักษ์ครับผม
คลองป่าจากเออเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยไป
ครับผม
อาจจะเดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวค่อยไปทำคอนเทนต์ล่ากุ้งบาบิวติกันนะครับ
แต่มันจะมีปลาเยอะหน่อย
หรือเราเรียกกันว่าบลูไข่เล็กนะครับมีนะมีแถวบ้านผมมี นะครับ แล้วก็มีกุ้งแคะไทยชนิดอื่นๆด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม
น้องเขาเคยได้นะครับเคยได้
มีอีกชนิดหนึ่งแต่ว่าผมไม่แน่ใจชนิดเหมือนกันครับ
อืม อาย
แล้วก็พวกกุ้งขาวเยอะเลย
กุ้งขาว <laughs> กุ้งขาวไม่เอาหรอกตัวใหญ่เกิน นะครับเรากลับมาที่จุดแรกนะครับผมมามาเอาอีกรอบหนึ่งก็เช่นเดิมนะครับผมจะให้น้อง <laughs> เป็นคนลงเหมือนเดิมนะครับ <laughs> น้องบอกโอ้พากูมาเหนื่อยแท้ๆนะครับปึ๊บ ความเร็วของปีศาจนะครับได้ไหม
ได้เยอะอยู่ครับ
เหรอ
เอาโคน
เอามาเลยตะไคร่เดี๋ยวเราค่อยไปคัดเอา
โคนติดมาด้วย
เออช่างมัน
น้ำค่อนข้างติด
โอ้ดูตรงนู้น
หนีไปทางนู้น
บานเลยอ่ะ
จริงๆต้องน่าจะต้องต่อสวิงมา แล้วตะครุบทีเดียว
อ๋อแล้วเราไม่ลงใช่ไหมช้อน
ใช่
ช้อนยาว เออนะครับน้องบอก เดี๋ยวผมพาไปดูจุดนู้นนิดนึงนะครับ นี่จุดนี้เยอะเลย โอ้เดี๋ยวเลื่อน นะครับโอ้โหเราว่ายเป็นฝูงกันพิ้วเลยนะครับนี่นะในกล้องเห็นไหมเอ่ย ครับ น้องบอกว่าน้องออมบอกว่า อ่า ต่อถ้าเป็นไปได้ครับต่อสวิงยาวมาแล้วก็แบบแบบไม่ลงให้เขาตกใจนะครับแล้วก็ฟึบเดียวขึ้นนะครับจะมีโอกาสได้เยอะกว่า หรือวิธีเอายอมานะ
เอายอยกดีกว่า
เออเอายอยกใส่อาหารเม็ดไปแล้วก็เอายอลงเหมือนเหมือนที่ผมทำคลิปอ่าช้อนซิวควาย นะครับอันนั้นน่าจะได้เยอะ
ใช้ยอง่าย
เนี่ยเห็นไหม เห็นฝูงไหมครับ เนี่ย อาหารเม็ดลงแล้วยอลงเนี่ยโอ้โหฟุบเดียวเนี่ยนะครับน่าจะได้เกือบหมดเลยนะครับวันนี้ก็มีปูนาอยู่นะปูนาจะรอจับปลากิน นะครับโหตรงจุดนี้ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าว่างๆผมก็อาจจะมาช้อนเอาตรงจุดนี้ครับเยอะเยอะจุดนี้เยอะมาก ครับนี่ น้องบอกเดี๋ยวจะลองเอาลงตรงนั้นอีกรอบเนี่ยฮะแต่พอคนไปแล้วมันว่ายหนี
หนี
โอ้โห จะตก พอได้ปู
เฮ้ยอะไรอะไรเนี่ย อ๋อคาบปู
อ๋อตายแล้ว
น่าจะตายแล้วนะครับ
ปูตายแล้ว อ๋อผมก็ว่าพี่ก็ว่ามันมันนิ่งๆอึ๊บ
เรียบร้อย
ได้ไหม
ได้อยู่ครับ แต่เป็นไซส์กลาง
อ๋อได้ได้ได้เออไซส์เนี่ยกำลังดีพี่ว่า กำลังเล็กๆสวยๆดี
ๆหอย น่าจะไปทางนู้นกันหมดแล้วครับ
โอเคไม่เป็นไรแค่นี้แหละพอแล้ว
บอลช่วยดึงนะครับ
ได้ไหม จะล่วงทั้งคู่
โคนกินตา
โอ้เยอะแล้วไปแค่นี้แหละเรา
อ่ะโอเคครับ
นะครับผมเอาประมาณนี้นะครับ ก็นอกจากจะให้น้องลงแล้วยังให้น้อง <laughs> แบกถังกับสวิงด้วยนะครับผม เราได้ใช้แรงงานน้องเลย ครับ ให้น้องขับรถด้วย <laughs> เดี๋ยวทำเป็นว่าเดี๋ยวจะพา เดี๋ยวขอไปคัดแยกนะครับแล้วเดี๋ยวจะพาไปชมในตู้ทีว่ามีเราวันนี้เราได้ปลาอะไรกันบ้างนะครับอ่ะนะครับอันนี้ก็ เอามาลงเพื่อจะคัดแยกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องออมอธิบายนะครับว่าวันนี้เราได้ปลาอะไรมาบ้างครับมีอะไรบ้างเอ่ย
อ่ะโอเคครับ วันนี้จะมีซิลข้าวสารชายคุยครับที่ไปหากัน ก็จะมีพวกตัวที่ติดมาเป็นปลาเข็มครับผม กับพวกลูกปลาบูจุนลูกปลาบูกล้วยครับแล้วก็มีปลาซิวปลากิมควายครับผมติดมาตัวหนึ่ง
กินควาย
นี่เหมือนจะเป็นตัวเมียครับตัวผู้ครีบจะยาวๆ
อ๋อ
สีออกม่วงๆครับผม
แล้วก็เหมือนจะเห็นกุ้งแวบๆ
อ่ามีกุ้งอืม
<laughs> อันนี้กุ้งอะไร
อ๋อนี่มีกุ้งนี่ครับกุ้งแคะด้วยนะ
อ๋อนี่นี่เนี่ยบาบิวติเหรออันนี้ไม่ใช่
แต่อันอันนี้ไม่ใช่บาบิวติครับอันนี้ชนิดหนึ่ง
อันนี้กุ้งแคะเหมือนกันใช่ไหม
ครับผม
แต่สีจะ
ตัวจอใสๆ
อ๋อเหมือน
แต่ไม่ใช่กุ้งฝอยครับเพราะไม่มีกล้าม
อันเดียวกับพวกกุ้งเชอรี่อะไรที่เราเลี้ยงกันไหม
น่าจะใช่นะครับ
เหมือนเป็นกุ้งยุงนะที่เขาเรียกกุ้งยุง
แต่ไม่แต่ แต่แต่ไม่ใช่บาบิติครับผม
อืมตัวนี้ไม่ใช่บาบิวติ
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวอะไร ก็มี
แต่สีไม่มีนะกุ้งในธรรมชาติ
ใช่ แล้วก็มีกุ้งขาว
อันนี้ กุ้งอันนี้กุ้งขาวเหรอไม่ใช่ไม่ใช่กุ้งฝอยเนาะ
<laughs> ครับผมอันนี้กุ้งขาว
ลูกกุ้งขาว
ใช่ครับ
อืมอันนี้เดี๋ยวต้องไปปล่อย
บางวันก็เจอตัวใหญ่เลยครับ
โอเคหลักๆก็จะมีประมาณนี้
ใช่ครับผม
นะแล้วก็พวกหอยเจดีต่างๆ
อันนี้ ลูกปลา
ไอไอตัวเล็กๆนี่ก็
ลูกลูกปลาซิวครับผม
ซิลใช่ไหมอ๋อลูกซิล
จะมีบู
อืมโอเค
บูจุน
อ๋อตัวนี้บูจุน
ตัวใหญ่
โอเคก็เดี๋ยวเราจะคัดเอาเฉพาะ อ่าซิลข้าวสารนะครับกับปลาเข็มแล้วกันผมอยากได้ปลาเข็มไปเลี้ยงได้นะครับ นะครับเห็นน้องออมบอกว่าไอ้ปลาเข็มนี่มันสามารถอยู่บนกระแสน้ำในตู้ไม้น้ำที่มันอาจจะแรงนิดนึงได้ได้ใช่ไหม
ได้ครับผมออกลูกในตู้ได้ด้วยครับ
ออกลูกในตู้ได้ด้วยเหรอ
ใช่ครับผม
เหรอ
ออกเป็นน่าจะเป็นตัวนะครับเท่าที่เคยเห็นไม่แน่ใจ
อืม ว่าเห็นเห็นออมบอกว่ามันอยู่ได้ตั้งแต่น้ำนิ่งไปจนถึงน้ำลำธารเลยเหรอ
ใช่ครับผมแล้วก็อยู่น้ำจืดยันน้ำเค็มได้เลยครับ
อืมพวกปลาเข็มเนาะ
นี่ลูก บูกล้วย
อันนี้ลูกบุกกล้วย โอเคอ่ะเดี๋ยวเราคัดแยกปลาขึ้นตู้กันดีกว่า
โอเคครับ
อ่ะนะครับผมอันนี้ก็ผมทำการคัดนะครับคัดแยกออกมาแล้วนะครับก็คือจะเก็บไว้เฉพาะอ่าตัวที่เป็นไซส์ ไซส์อ่าประมาณแบบ ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะครับไซส์กลางๆที่ใช้กันกับตู้ไม้น้ำนะครับแล้วก็จะเอาปลาเข็มไว้นะครับตอนนี้คือเอาไว้สองชนิดก็คือซิวข้าวสารกับปลาเข็มนะครับส่วนอื่นๆนะครับพวกลูกๆของซิวข้าวสารที่ตัวเล็กๆนะครับแล้วก็พวกหอยพวกปลาบูแคะต่างๆผมเอาปล่อยบ่อกลับไปหมดเลยนะครับก็จะใช้ประมาณนี้นะครับทีนี้ผมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับอันนี้ยังไงก็อย่าดราม่า ขอขอความกรุณาแล้วกันอย่าดราม่าผมเลย นะครับอันนี้แชร์กันไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับในกรณีที่เราไปตักปลาจากแหล่งน้ำธรรมชาติมานะครับคือ อันนี้ผมมันมันเกิดจากความไม่ได้ตั้งใจอะนะครับคือผมเอาน้ำประปาประปามาเพียวจากสายนะครับแต่ว่า ปลาพวกนี้ไม่ได้น็อกจากน้ำประปานะครับเพราะผมก็ในตู้แม่น้ำผมก็ใช้น้ำประปาอยู่นะครับแต่ผมลืมไปว่าช่วงเนี้ยมันเป็นหน้าน้ำเค็ม นะครับมันเป็นหน้าน้ำเค็มซึ่งในละแวกบ้านผมเนี่ยคลองที่ไปช้อนมาเนี่ยมันจะเชื่อมต่อกับแม่น้ำบางปะกงนะครับซึ่งในแม่น้ำบางปะกงเนี่ยมันจะมีสองหน้านะครับเกษตรกรที่เขาเลี้ยงกุ้งเนี่ยมันก็จะมีช่วงหน้าน้ำเค็มกับหน้าน้ำจืดนะครับหน้าน้ำเค็มก็จะเป็นช่วงที่ทะเลมันหนุนเข้ามานะครับผสมกับน้ำจืดมันอาจจะก่อยๆหน่อยเดี๋ยวผมขอชิม นะครับชิมนิดนึง อืมอันนี้ไม่ก่อยอันนี้เค็มเลย ออกเค็มแต่อาจจะไม่เค็มถึงทะเลนะครับแต่เค็มแบบคือสัมผัสได้ถึงรสชาติเค็ม นะครับเค็มเลยเทียบกับอันนี้ นะครับ โหคนละแบบเค็มต่างกันมากนะครับทีนี้ผมไม่รู้ด้วยความที่ผมต้องการรีบจะถ่ายคลิป คืออยากสรุปให้จบวันนี้แล้วผมจะได้รีบอัพให้ให้ชมกันผมก็เลยแบบอยากเอามาลงตู้เพื่อที่ว่าจะถ่ายมุมด้านข้างแล้วก็อธิบายว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมียอะไรเงี้ยครับปรากฏว่าลงไม่นานนะครับปลาน็อกหมดเลยนะครับน็อก น็อกน้ำนะครับอันนี้ก็ยังไงขอความกรุณาอย่าอย่าดราม่าผมเลยจริงๆผมยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะผมจะนำเสนอดีไหมแต่ก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์นะครับเพราะผมเคยนำเสนอเกี่ยวกับลักษณะปลาน็อกน้ำแล้วผมโดนดราม่านะครับตอนนั้นตอนนั้นเคสคลิปนั้นน่าจะเป็น ซี โอ ทู ระเบิดลงตู้นะครับจากการที่วาล์วปรับละเอียดเสียผมเลยลบคลิปทิ้งไปละนะครับแต่เจตนาผมก็คือผมอยาก แชร์เป็นประสบการณ์กันไม่ได้ไม่ได้แบบว่าจะ มาสังหารปลาหรืออะไรนะครับอันนี้ก็ก็ขอร้องจริงๆนะครับเพราะถ้าผมไม่นำเสนอก็หลายๆท่านก็อาจจะมองข้ามเรื่องนี้แบบผมนะครับผมก็ลืมไปเพราะมันเป็นหน้าน้ำเค็มเพราะผมก็เคยมีคลิปที่ผมไปช้อนซิวควายตอนนั้นผมก็ลงน้ำประปาเพียวเลยก็ไม่เป็นไรนะครับคลิปตอนนั้นก็ไปตักจากแหล่งธรรมชาติแหละแต่ตอนนั้นมันเป็นหน้าน้ำจืดนะครับผมลืมคำนวณเรื่องนี้ทีนี้จะทำยังไงถึงเราจะเอามาลงตู้ได้นะครับผมก็จะค่อยๆปรับสภาพน้ำ นะครับค่อยๆปรับให้เขาปรับสภาพน้ำโดยการเอาน้ำน้ำจืดมาค่อยๆเติมนะครับเติมอ่านะครับผมอันนี้ผมก็ทำการปรับสภาพน้ำเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวจะมา แชร์วิธีการปรับสภาพน้ำนิดนึงนะครับอันนี้ผมใช้วิธีเป็น การลักน้ำนะครับโดยการเอาน้ำจืดเนี่ยนะฮะน้ำประปาเลยนะครับน้ำเพียวจากน้ำประปาเลยเนี่ยมาใส่ไว้นะครับใส่ให้มันเต็มถัง นะครับใส่เต็มถังเลยแล้วก็ทำการเอาอะไรก็ได้นะครับมาถ่วงเนี่ยครับถ่วงสายออกนะครับถ่วงสายออกให้มัน จมติดก้นเลยนะครับคือให้สายมันลงถึงก้นล่างสุดนั่นแหละนะครับใส่เต็มถังจากนั้นนะครับก็ทำการดูดสายนะครับดูดสายแล้วก็มาทำการลักน้ำปล่อย นะครับปล่อยให้มันหยดนะครับ เนี่ยนะ โดยการควบคุมผ่านตัวนี้ครับตัววาล์วลมอะครับวาล์ว เรียกไม่ถูก <laughs> วาล์วปรับออกกันนะครับปรับความแรงลมออกกันนะครับเราก็มาปรับเนี่ยให้มันอาจจะหยดแรงกว่านี้ก็ได้นะครับหรือจะเอาหยดผมก็หยดประมาณเนี้ยนะครับ เนี่ยนะ หรือจะเอาหยดหยดประมาณเนี้ยครับเนี่ยมันก็จะไหลเรื่อยๆนะครับก็ทำการจุ่มไว้เลย นะครับจุ่มไว้ นะครับเอาไว้ข้างใต้ก็ได้นะครับช่วงแรกอ่าเอาไว้ข้างใต้แหละนะครับเพราะว่ามันจะได้ดันน้ำเค็มขึ้นมาขึ้นมานะครับแต่ ตอนแรกน้ำผมมันยังไม่เต็มนะครับมันไม่เต็มผมก็เลยเอาไว้ให้มันหยดติ้งติ้งติ้งให้มันเกิดออกอย่างนี้นะครับนี้ผมก็ ดันไว้ข้างล่างนะครับเพราะว่ามันเป็นอันนี้ผมเติมไปเป็นถังที่สองแล้วนะครับถังที่สองก็ผ่านมาสองวันนะครับวันละถัง นะครับคือวันนึงไงมันมันลักน้ำลงมาหมดอยู่แล้วนะครับนั่นหมายความว่าน้ำจืดเนี่ยนะครับมันมาแทนที่น้ำเค็มเนี่ยเข้าไปในถังเนี่ยสองถัง นะครับแล้วผมเบื้องต้นผมชิมนะครับอ่าเดี๋ยวชิมอีกรอบก็ได้นะครับ จืดสนิทนะครับจืดสนิทเลยนะครับซึ่งจริงๆอ่ะผมตักในวันแรกอ่ะผมเอาลงเอาลงไปเทสในตู้ตัวหนึ่งแล้วล่ะปัจจุบันก็ยังปลอดภัยดีนะครับผมโอเคแต่เดี๋ยวจะเอาลงอีกทีทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็พวกอันนี้ก็หักกิ่งไม้มาใส่นะครับหักกิ่งไม้มาใส่ไว้เพื่อให้ปลาเขาจะได้ไม่เครียดนะครับไม่ตกใจแล้วก็ไม่เครียดนะฮะอันนี้ก็ปรับสภาพน้ำก็ยังอยู่โอเคนะครับยัง คิดว่าน่าจะไม่มีการสูญเสียนะด้านใต้เดี๋ยวผมลองเอาต้นไม้ขึ้นดูก่อนนะครับเอกิ่งไม้นะครับพูดผิด นะโอ้โหขี้ปลาบานเลย <laughs> ขี้ปลาเต็มใบไม้เลยนะครับ ผมเอาอาหารมาหยอดให้เขากินด้วยแหละนะครับ โอเค เนี่ยมีแต่ขี้ขี้ปลาทั้งนั้นเลยเนี่ยดำๆเนี่ยที่ติดตามใบไม้เนี่ยนะครับ โอ้ขี้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยผมเหมือนผมจะเอาปลามาเยอะ นะครับเดี๋ยวนะ มาดูซิ โหด้านล่างพึบเลยอ่านะครับผมอันนี้ก็เอามาลงตู้เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็อันนี้เป็นตู้ที่ผมจะยกไปประกวดพรุ่งนี้นะครับผมอันนี้ถ่ายมาให้ดูก่อนที่ผมคัดไซส์ ไซส์ใหญ่นะครับไซส์ใหญ่ของทั้งหมดที่จับมานะครับมีปลาเข็มด้วยเอาจะเอาปลาเข็มไปด้วยนะครับมีปลาเข็มแล้วก็แต่ว่าผมคิดว่าจะเปลี่ยนไซส์ของปลานะครับไซส์ของปลาเพราะผมรู้สึกว่ามันมันสเกลมัน รู้สึกว่ามันแอบใหญ่ไปหน่อยนะครับสำหรับตู้ผมทั้งหมดนะครับเดี๋ยวถ่ายภาพกว้างให้ดู นะครับนี่ นะครับรู้สึกว่าสเกลมันมันใหญ่นะครับปลามันใหญ่นี้ลงไปยี่สิบตัว นะครับยี่สิบตัวจริงๆว่ายเป็นฝูงดีนะแต่ต้องไล่นะครับต้องต้องเอามือไล่ก็จะว่ายฝูงค่อนข้างดีนะครับแต่ถ้าไม่ไล่ก็จะตอนแรกผมนึกว่าจะอยู่ผิวน้ำเลยก็ถือว่าโอเคอยู่กลางๆตู้นะครับแล้วก็จะว่ายว่ายทวนกระแสน้ำอยู่ประมาณนี้ นะครับเพราะว่าผม flow น้ำไปทางนี้ flow มาทางนี้ปุ๊บมันจะอ้อมมันจะอ้อมด้านบน มันจะอ้อมอย่างนี้นะครับอ้อมมาทางนี้นะครับปลาก็จะมาเล่นน้ำอยู่ตรงกลางตู้พอดีเลยเห็นไหมนี่ก็จะว่ายอย่างเงี้ยถ้าได้ทรงประมาณเนี้ยผิวประมาณเนี้ยจะสวยนะครับแต่สเกลแอบใหญ่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูพวกสเกลเล็กอยู่อีกตู้หนึ่งนะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูเรื่องของเพศก่อนละกันนะครับสำหรับเพศผู้กับเพศเมียนะครับเดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของเพศผู้ก่อนนะ อ่าผมหาไม่เจอเดี๋ยวนะอ่าในตัวนี้ตัวนี้ นี่นะครับอ่าเดี๋ยวนะมันไม่โฟกัสโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตซูมนะ อ่านะครับตัวนี้ให้ พอซูมแล้วแล้วมันก็ถ่ายยากนะครับมันมันจะ มือมันจะไม่ค่อยนิ่งโอเคตัวนี้นะครับให้สังเกตที่ครีบด้านล่างนะครับเฮ้วัยรุ่นอยู่นิ่งๆหน่อย <laughs> พอจะถ่าย นะครับสังเกตครีบด้านล่างแล้วกันนะครับมันจะแบ่งเป็นสองมันจะครุยนะครับมันจะแบ่งเป็นสองแง่งนะครับสองแง่งนะครีบด้านล่างนะครับเขาเลยเป็นที่มาของอ่าซิวข้าวสารชายครุยเห็นไหมฮะแง่งด้านล่างนะครับนี่มันจะเป็นครุยแบ่งเป็นมันจะไม่เรียบตรงนะครับมันจะเป็นแง่งๆอยู่นะครับทีนี้ในส่วนของตัวเมียนะครับตัวเมีย อันนี้ก็ตัวผู้นะครับ ตัวนี้ก็ตัวผู้เห็นไหมคลุยเหมือนกัน นะครับ ส่วนตัวเมีย จะหาผู้หาไม่เจอ ตอนแรกเจอแต่เมียพอจะหาเมียหาไม่เจอเจอแต่ผู้เดี๋ยวนะ เอ่อผมมองผ่านกล้องด้วยผมมองไม่ถนัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าตัวนี้ตัวนี้ ใช่ไหม คือเอาง่ายตัวเมียมันจะครีบด้านล่างมันจะตรงเลยนะครับ มันจะไม่ไม่ไม่เป็นสองแง่งไม่คลุยคลุยนะครับ มันจะ เป็นขีดยาวตรงๆเลยนะครับ ตรงๆเลยคิดว่าน่าจะตัวนี้นะนะครับ คิดว่าน่าจะใช่ ครับประมาณนี้แล้วกันวิธีแยกนะครับ เพศผู้เพศเมีย นะครับโอเคนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของอันนี้ก็จะเป็นไซส์ที่ผมคิดว่าผมจะสลับแทนเจ้าไซส์นี้ไปแทนนะครับ มันจะเล็กกว่าหน่อยนะครับเนี่ยเนี่ยแล้วว่ายฝูงดีเลยเดี๋ยวผมอาจจะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปลองสักสามสิบตัว ดูว่ามันจะคับตู้ไปไหมนะครับ ถ้ามันลกไปก็อาจจะลงแค่ยี่สิบเดี๋ยวเราต้องลองกล่องแต่สเกลมันจะเล็กลงนะครับ ตัวมันจะเล็กลงหน่อย นะครับ แต่ว่ายฝูงสวยเลยนะครับอืมสวยเลยนะครับ แต่อันนี้ผมเพิ่งสังเกตนะครับ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะตาฟ้าทุกตัวนะครับ ปรากฏว่าสังเกตดีๆมันมันมีตัวตาออกแดงๆนะครับ หรือผมไม่แน่ใจว่ามันสะท้อนไฟแล้วมันยังไงหรือเปล่านะครับเนี่ยเห็นไหมอย่างตัวกลางเนี่ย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  นะครับ ตามันจะออกออกสีแดงเหลือบแดงนะครับ เหลือบแดงในขณะที่ตัวอื่นๆมันจะ ตาฟ้าแล้วมันมีหลายตัวด้วยนะ เหลือบแดงหลายตัวด้วย นะครับ แต่ถามว่าโอ้กินตะไคร่ดูดูกินตะไคร่ดีเหมือนกันนะครับ นี่นี่ <laughs> จริงๆตู้นี้ว่าจะทำอิวากุมินะครับ แต่ว่ามันมันไฟมันจะนี้ใช้แค่ไฟ A series นะครับ แล้วหญ้ากระดาษมันไม่เดินนะครับ แล้วตะไคร่มันขึ้นนะครับ ก็เลยเออไปไปทำตู้ลำธารเลี้ยงพวกบูพวกอะไรก็น่าจะสวยนะเนี่ยนะครับ
ชาวร็อคบอกไม้